สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ พรุ่งนี้เราจะเริ่มกักตัวกันวันที่ สิบสอง ดูแลสุขภาพกันด้วย ในระหว่างวันนี้ก็ก็เตรียมดูเตรียมความพร้อม อย่างเช่นขาดตกอะไรก็ไปซื้อ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่เมื่อวานอ่ะไม่ได้อัดคลิปให้เพราะเมื่อวานนะคะเหมือนหวัดลงคอ พอดีโดนฝนมา สองสาม วันแล้ว ไม่ได้เป็นโควิด <laughs> มันมีคนมาแซวว่าพี่แก้วพี่แก้วหายไป พี่แก้วติดโควิดหรือเปล่า ไม่ติดจ้า แต่ว่าพักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดนฝนมันก็เลยทำให้เสียงเปลี่ยนแล้วจริงๆก็ถนอมเสียงเอาไว้ก็ดีที่สุด ก็เมื่อวานก็เลยไม่ได้กิน อะไรที่แบบเป็นน้ำฝนน้ำเย็นก็ทานอุณหภูมิปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เสียงก็ดีขึ้น วันนี้ก็เลยมาทำคลิปให้ทุกคนได้ ใครที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วพารวยนะคะ ออมสิน รัฐบาล ธกส แนวทางที่จะซื้อเลขที่เป็นตารางอ่ะ แก้วลงให้หมดแล้วนะ คุณจะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันได้ ล่วงหน้าไปดูในโน้ตกลุ่มนะคะ ย้ำลงมาให้แล้วไปดูในโน้ตกลุ่ม ส่วน ที่เป็นแนวทางว่าคนเกิดทั้งเจ็ดวันจะซื้ออะไรบ้าง หลังจากอัดคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวจะอัดต่อ แต่ขออนุญาตลงให้ช่วงค่ำจะได้ไม่ตีกับคลิปนี้นะคะ อันนี้บอกไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวันนี้ทั้งเจ็ดวันควรซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรจะให้โชคพวกคุณ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ให้ซื้อเลขที่เกี่ยวกับคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้าน ถ้าบังเอิญว่าบ้านหลังนั้นมีคุณอยู่เพียงคนเดียวก็ง่ายค่ะ ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณเอง เลขที่เกี่ยวกับคนอายุน้อยอาจจะเป็น วันเดือนปีเกิดของเขา เบอร์ติดต่อเขา หรืออายุหรือเลขที่เขาชอบก็ได้ อันนี้ยกตัวอย่างให้สำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ ส่วนคนที่เกิดในเกณฑ์ของ วันจันทร์ แก้วแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ วันนี้คุณพ่อจะให้โชค ให้ลาภ ให้สิ่งดีๆคุณค่ะ ย้ำคนเกิดวันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ คุณพ่อจะให้โชค ให้ลาภ ให้สิ่งดีๆกับคุณ ถ้าท่านเสียชีวิตแล้วลองซื้อพศที่ท่านเสียชีวิตนะคะ ส่วนคนที่เกิดในวันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเองชอบได้เลย มั่นใจชอบเลขอะไร รู้สึกว่าอันนี้เป็นเลขที่ดี หรือเรารู้สึกว่าวันนี้มันมาแน่ ซื้อเลขอันที่คุณมั่นใจเลยค่ะ คนวันอังคาร ส่วนคนที่เกิดในวันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานนะคะ ย้ำคนเกิดวันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน อย่างเช่น รหัสพนักงานที่เราวันเริ่มงาน หรือเงินเดือนปัจจุบัน บางคนทำงานออฟฟิศมีเป็นกะบางคนต้องตอกรหัสใส่รหัสรหัสกะอะไรเงี้ยก็ได้เช่นกันลองดูนะคะสำหรับวันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน วันพฤหัสนะคะให้หยิบ กระเป๋าสตางค์ขึ้นมาหรือกระเป๋าอะไรก็ได้ขึ้นมาที่แบบกระเป๋าที่เราใส่เศษกระดาษหรือเราโน้ตอะซื้อเลขใบเสร็จ อย่างเช่นเราไปเซเว่นอะมันจะมีเลขใบเสร็จ ละเลขท้ายใบเสร็จอะอันนั้นก็ได้แต่ในกรณีที่เราไม่มีใบเสร็จอันนั้น อย่างเช่นเป็นใบโน้ตอะโน้ตในกระเป๋าที่มันเป็นตัวเลขอย่างเช่นซื้อของไปกี่บาทบิลเงินสดกี่บาทซื้ออันนั้นก็ได้ซื้อเลขที่อยู่ในเกี่ยวกับกระเป๋าตังค์เราต้องไปคุยเคลียร์ในกระเป๋าก่อนเนาะแล้วเราจะเห็นเลขค่ะย้ำนะคะคนวันพฤหัสซื้อเลขใบเสร็จหางใบเสร็จหรือพวกบิลเงินสดเลขที่อยู่บนบิลเงินสดก็ได้คุณจะได้โชคได้ลาภจากอันนั้นนะคะคนวันวัน พฤหัสย้ำคนวันพฤหัสโก๊ะโก๊ะอยู่วันพฤหัสนะคะไพ่ใบนี้ วันศุกร์ได้ไพ่พระราหูย้ำนะคะ คนเกิดวันศุกร์เหมือนหมอแก้วได้ไพ่พระราหู แก้วขอแนะนำว่าวันนี้ให้คุณซื้อเลขเกี่ยวกับการทำบุญ นะคะคำคำว่าทำบุญอาจจะเป็นยอดปล่อยปลาเลขบัตรใบเขาเรียกโอนเงินออนไลน์เนาะมันก็จะมีเลขสลิปซื้อเลขอันนั้นก็ได้ เมื่อกี้ก่อนอัดรายการแก้วก็มีช่วย เอฟ ซี ในกลุ่มไป อาจจะซื้อเลขโอนเงินให้เขาก็ได้ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ไม่ต้องไปบอกใครจุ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 แต่พอดีเมื่อเช้าไม่ได้ไปทำบุญปล่อยปลาไง ก็เลยไม่มีเลขปล่อยปลา เดี๋ยววันนี้ก็ต้องเกาะบุญ เดี๋ยวดูก่อนวันนี้จะไปทำบุญอะไร ใครที่อยู่ในกลุ่มรอติดตามค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ซื้อไพ่แห่งความสุข อย่างเช่น วันที่ลูกรับปริญญา วันที่แฟนขอแต่งงาน วันที่คลอดลูก วันเวลาที่คุณมีความสุขนะคะ วันเสาร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับอย่างแก้วอะแก้วจะ happy วันที่แก้วมีลูกคลอดลูก อะไรเงี้ย ไม่ได้คิดถึงวันแต่งงานวันที่คิดวันที่คลอดลูกออกมาสองคนแล้วมันเกิดวันเดียวกันอะไรเงี้ย แก้วก็จะซื้อเลขนั้น อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ แก้วขอให้ทุกคนที่ดูในคลิปนี้มีแต่คำว่าความสุขความสำเร็จแล้วก็ความ เฮ้ยนะ ความมั่งคั่งนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ